เรียกว่าทุ่มหมดตัว หมดใจ <laughs> ไปกับการเต้นรำ
คือเราชอบคือเราชอบมาแล้ว
มันมันรักเลยครับ
อือฮึ
มันมันอยู่ในสายเลือดจริงๆผมผมได้ยินเสียงเพลงผมอยากจะเต้น
อือฮึ
สั่งให้ผมออกนอกประเทศภายในหนึ่งอาทิตย์ แล้วห้ามกลับเข้ามาอีกภายในห้าปี
โอ้
กลายเป็นแบบบุคคลต้องห้ามห้ามเข้าฝรั่งเศสไปเลยอะ ทำไมต้องไปแคร์คนต่างชาติ
แดดร้อนร้อนเมื่อทินนกรจะลับเหลี่ยมเมฆา ทอแสงเรืองอารามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อนเมื่อทินนกรจะลาโลกไปไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้ทินนกรแดดร้อนร้อนหากทินนกรจะลาโลกไปไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนชื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้ทินนกรโอ้ยามเย็น จวบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ยามไร้ความสว่างห่างทินนกรยามรักจำจะจรจากกันไป
สุดยอดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หนูแหม่มครับครับผม
สวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีพี่แหม่มครับ
ต้องบอกว่าขอบคุณสำหรับเพลงดีๆค่ะ คุณโก้มิสเตอร์แซกแมน คุณภูสิทธิ์ไล่ทอง
ขอบคุณครับ
และคุณวัชระปานเอี่ยมค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุริวิภา ว้าว สุดยอดมากคุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกว่าคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเสียงคุ้นลีลา แต่ไม่คุ้นที่มารวมกัน เกิดอะไรขึ้นคะ
ต้องคนนี้เลยครับ
เราจะมีคอนเสิร์ต
ค่ะ
ที่ดีอีกคอนเสิร์ตหนึ่งสำหรับปีนี้
อือฮึ
คือคอนเสิร์ต Do for Dad
อืม
Do for Dad ก็คือว่าเนื่องในวโรกาส แปดสิบสี่ พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผมและเพื่อนๆศิลปินอีกกว่าร้อยกว่าชีวิต
ค่ะ ซึ่งไม่ไม่ได้มีค่ายเดียว
ไม่ใช่
มาจาก
ไม่ไม่เป็นค่าย
โอ้
มาจากหลายหลายหลาย
ครับไม่เป็นค่าย
หลายที่เลย
ที่ ค่ะค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะเป็นนักร้องที่ถือว่าเก่งที่สุดในประเทศไทยนะครับยกเว้น
ค่ะ พี่เจี๊ยบ
ขอบคุณครับ โอ้
จะมีนักดนตรีที่เก่งที่สุดในประเทศไทยแบบโก้
ค่ะ
เยอะครับ
และอีกเจ็ดสิบกว่าชีวิตที่
ครับผม
ค่ะ
จะมาเล่นกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
นักร้องก็จะมีคุณเบนชลาทิศ
อืม
โอ้โห
คุณบีพีรพัฒน์
ครับผม
คุณป๊อตเมอร์เดิร์นด็อก
อือฮึ ค่ะ
คุณปานธนพรคุณโป่งหินเหล็กไฟ
อือฮึ คนละรุ่นกับพี่ทั้งนั้นเลยนี่คะ
เด็กๆกว่าทั้งนั้น <laughs> คือเราจะมาร้องเพลงกันในธีมที่เรียกว่าตามพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัว
<laughs> ค่ะ
คือบอกว่าใครก็ตามที่เป็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านเนี่ยท่านบอกว่าขอให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็จะทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองได้
อือฮึ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยพวกเราศิลปินกว่าร้อยชีวิตเนี่ยจะปฏิบัติหน้าที่ของพวกเรา
ให้ดีที่สุด
ให้ดีที่สุดให้สมดังพระราชดำรัส
อือฮึ
คือจะร้องเพลงที่เพราะที่สุดในโลก
อือฮึ
จะเล่นดนตรีที่ดีที่สุด
ดีที่สุด
กับวงดนตรีที่ใหญ่ที่สุด
จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่ไหน
วันที่สามมีนาคม
ค่ะ
ครับผม
นะครับที่ Impact เมืองทองธานีรายได้ส่วนหนึ่งเราก็จะถวายผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
ให้พระองค์ท่านนะครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ได้
ครับ ครับ
คุณก็เป็นประชาชนที่ดีที่สุดในประเทศได้เช่นเดียวกันค่ะขอบคุณทั้งสามท่านค่ะ
ครับแล้วก็
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พบกันนะครับ
ส่วนแขกรับเชิญของรายการสุริวิภาคืนนี้คุณผู้ชมค่ะเป็นคนหนึ่งที่มีเป้าหมายมีความฝันฝันอยากจะเป็นนักเต้นรำระดับโลกค่ะแต่ฝันที่เขาอยากเป็นนั้นเขาไม่ได้อยู่เฉยๆดิ้นรนคุณผู้ชมค่ะดิ้นรนจนสามารถเป็นได้แต่แล้วฝันทั้งหมดก็ พังลงเพียงพริบตาเดียวเพราะเขาขึ้นแบ็คลิสต์ห้ามเข้าประเทศฝรั่งเศสด้วยเหตุผลอะไรติดตามได้กับรายการสุริวิภาช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ สุริวิภา กิจกรรมเราค่อนข้างเด่นแล้วเรื่องเรียนล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับ การเรียนก็ตกลงตกลง <laughs> ตกลง เรียกว่าทุ่มหมดตัว หมดใจ <laughs> ไปกับการเต้นรำมันมันรักเลยครับ
คือเราชอบคือเราชอบมาแล้ว อือฮึ
มันมันอยู่ในสายเลือดจริงๆคือตอนนั้นเนี่ยนักเต้นอาชีพได้ได้เงินเดือนเดือนละ แปดหมื่น บาทถ้าเงินไทยนะครับผมได้
อือฮึ
สี่หมื่น
แสนสำราญสำเริงบันเทิงทางธรณีพระนครศรีอยุธเยศด้วยพระเดชเกตกษัตริย์ดำรงทัศธรรมมิตรพิพิธมหิมา กลฉัตรากรเกือบกลางตั้งทรซุ้มทรสายรัศมีชายปกห่มเย็นร่มทั่วแหล่งลาไพรฟ้าประชากรเริงรื่นชื่นสาวหนุ่มครุมเคร บรรเลงพินพระหรือพาดของกองกาดกาหน ลายกลระบำบทพระบันเจิด เกิดเกือเพื่อสมภารบ่ผิด
แขกรับเชิญของรายการสุริวิภาคืนนี้มีเป้าหมายมีความฝันที่ชัดเจนค่ะคืนนี้รายการของเรายกให้เขาเป็นผู้สร้างสร้างทั้งผลงานสร้างทั้งเอกลักษณ์ ผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยไว้มากมายทีเดียวคุณผู้ชมค่ะมีเป้าหมายชีวิตชัดเจนว่าตัวเองจะต้องเป็นนักเต้นรำระดับโลกมีงานโชว์อยู่เมืองนอก ฝันและเป้าหมายที่ชัดเจนนั้นทำได้แล้วค่ะแต่วันนี้สิ่งที่เขาทำนั้นเขาทิ้งหมดทุกอย่างแล้วกลับมามีเป้าหมายใหม่เป้าหมายใหม่คืออะไรเดี๋ยวคืนนี้เราได้คุยกันค่ะกับแขกรับเชิญของรายการสุริวิภาคุณพีรมณฑ์ชมธวัชค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เด็กๆจะเรียกว่าครูบิ๊ก
ครับ
นะคะงั้นขอบคุณครูบิ๊กค่ะที่ให้โอกาสกับรายการสุริวิภา
ยินดีครับ
เมื่อกี้ได้ผมพูดถูกไหมคะว่ามีเป้าหมายชัดเจนมากเลย
ถูกต้องครับ
แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ
ครับ
แต่ถ้าพูดถึงงานปัจจุบันนี้ของครูบิ๊กที่เราเห็นผ่านๆตาเราจะคุ้นตามีงานอะไรบ้าง
อืม ตอนนี้ก็ผมก็ทำคณะละครอาภรณ์งามนะครับทำเครื่องละครแบบโบราณ
อือฮึ
หรือฟื้นการทำเครื่องละครแบบโบราณงานปักอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ ค่ะค่ะ
แล้วก็นำนำเสนอออกในโอกาสต่างๆ พวกงาน
อือฮึ
รายการทีวีการกุศลบ้างงานเทศกาลศิลปะบ้างอะไรเงี้ยครับ เคยนำไปเล่นที่เยอรมันบ้างอังกฤษบ้างครับ
ค่ะ อือฮึอือฮึ
แล้วก็ ตอนนี้ก็ผมเป็นคณะกรรมการ จัดสร้างโขนในสมเด็จพระนางเจ้าครับของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพครับ
อือฮึ ค่ะ
ครับก็เข้าไปช่วยทำทำเป็นที่ปรึกษาเรื่องเครื่องแต่งกายแล้วก็ดูกำกับภาพรวมทั้งหมดของงานแสดงโขนถ้าเป็นนางงามผมทำผมเป็นผู้กำกับออกแบบการแสดงให้กับการประกวด
นะคะ
Miss Thailand Universe ทุกครั้งครับทุกปีทำมาสิบสอง
อือฮึ อือฮึ
ปีแล้วครับแล้วก็เคยทำให้กับ Miss Thailand World อยู่ สี่ ปี
อือฮึถ้างั้นก่อนที่จะมาถึงจุดอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยย้อนกลับไปในวัยเด็ก
ครับ ครับ
ความฝันของครูบิ๊กชัดเจนมากเลยว่าจะต้องเป็นนักเต้นรำมันมาจากไหนอะอันนี้ทำไมถึง
ใช่แล้ว มันอยู่ในสภาพแวดล้อมคือคือคุณแม่เนี่ย คือคุณแม่คุณสุมนทาชมธวัชเนี่ยนะครับคุณแม่ผมเนี่ยก็ชอบรำละครด้วยเป็นงานอดิเรกแล้วก็สมัยที่คุณแม่อยู่ที่อินเดียเนี่ยเป็นลูกสาวท่านทูตที่อินเดียเนี่ยก็เคยเคยเรียนภารตนาฏยัมนาฏศิลป์อินเดียด้วยอะไรเงี้ย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึอือฮึ
มันก็จะแบบคุณแม่ก็จะชอบศิลปะการแสดงเพราะฉะนั้นก็จะพาผมเข้าโรงละครไปดูละครกรมศิลป์ละครรำเวลาบัลเล่มาที่เมืองไทยนะครับบัลเล่จากเมืองนอกดีๆมาเนี่ยคุณแม่ก็จะซื้อบัตรพาลูกสองคนผมกับพี่สาวไปดูตลอด
อือฮึ โชคดีจังเลยที่มีคุณแม่
ใช่
เป็นคนที่เข้าใจร่วมสมัยต้องบอกคุณแม่เปรี้ยวมากน่าจะล้ำสมัยด้วยซ้ำถ้าในยุคนั้น
ครับ ผมว่าคุณแม่เข้าใจมากกว่าแล้วก็เผอิญคุณแม่เป็นเป็นคนที่ซาบซึ้งในศิลปะ
อือฮึ อือฮึ
คุณแม่ชอบศิลปะการแสดงเพราะฉะนั้น การที่ผมจะมาเรียนเลือกสายอาชีพที่เป็นนักเต้นรำอาชีพแล้วก็ทำงานด้านการแสดงเนี่ย คุณแม่ก็ไม่ได้ขัดขวางอะไร
อือฮึ
อันนี้นะเป็นเป็นบุญมากเลยครับที่แบบ
คุณแม่ให้การสนับสนุน
มีอก คุณแม่ให้การสนับสนุนแล้วก็คิดว่ามีโอกาสมากกว่าคนอื่น
อือฮึ
อันนี้ผมถือว่าเป็นเป็นวาสนาผมเกิดมาโชคดีที่ไม่มีใครขัดขวาง
ในสิ่งที่เราชอบในสภาพแวดล้อมที่ที่เป็นมีอิทธิพลกับเรา
ใช่ใช่
เราเรารู้สึกว่าเราทำได้แล้วจุดของการจะเป็นอาชีพมันเริ่มมาตอนไหน
และ ใช่ครับ มันเริ่มจากการไขว่คว้าหาโอกาสที่จะเป็นนักแสดงอาชีพนักเต้นรำอาชีพในการไปสมัคร
ค่ะ
เต้นรำตามงานประกวดต่างๆในทีวีงานตามดิสโกเทค
ค่ะ
ประกวดร้องเพลงประกวดนายแบบประกวดอะไรเงี้ยประกวดหมดเลยครับ ตกรอบหมดเลย
ขอให้ได้ทำ
ขอให้ได้ทำอยาก
ตกรอบรู้สึกยังไงตกตกรอบรู้สึกยังไง
อยากมีก็ ก็ก็ผิดหวังนะครับว่าทำไมเราไม่ได้อะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็พยายามใหม่พยายามใหม่พยายามใหม่หาโอกาสจนกระทั่งมีโอกาสไปสมัครเป็นนักเต้นรำของละครเพลงเรื่องหนึ่งของคุณภัทราวดีศรีตรัตน์เบรดี้ครับตอนนั้นเธอท่านใช้นามสกุลนี้
อือฮึ อือฮึอือฮึ ค่ะ
ก็รู้จักกับป้าแจ๋วยุทธนาลอพันธ์ไพบูลย์
ค่ะ
โดยบังเอิญ คุณป้าแจ๋วเนี่ยพี่แจ๋วก็ก็บอกว่าเอ้ยคุณเล็กกำลังหานักเต้นหนึ่งคนตำแหน่งขาด
ไปสมัครสิ
ไปสมัครก็เลยไป
ค่ะ
ครับแล้วตอนนั้นคุณเล็กจ้างนักออกแบบท่าเต้นเป็นชาวอเมริกัน
อือฮึ
มาจากนิวยอร์กเลย ยิ่งทำให้เราอยากร่วมงานมากมันเป็นโอกาสที่อุ้ยความฝันเราอยากไปเมืองนอกไงอยากเต้นกับฝรั่งไงคราวนี้อุ้ยมีฝรั่งมาถึงเมืองไทยนะ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ต้องเจ๋งแน่เลยก็เลยไปเขาก็รับผมเลยเพราะผมเต้นเต้นเร็วผมจำท่าไวอะไรต่ออะไรก็
อือฮึ
ดีใจมากดีใจมากได้เล่นละครอาชีพครั้งแรก
อือฮึ ค่ะ
ครับก็ได้มีโอกาสเล่นละครใหญ่ๆครั้งแรกกับคุณเล็กภัทราวดี
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนั้นอายุสิบหกปี
มันก็ยังเรียนหนังสืออยู่นะ
ครับ อยู่มห้าเองครับที่สาธิตประสานมิตรครับ
กิจกรรมเราค่อนข้างเด่นแล้วเรื่องเรียนล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับ การเรียนก็ตกลงตกลง <laughs> ตกลง
<laughs> คุณแม่ว่าไหม
เออก็มีบ่นๆหน่อยครับก็มีบ่นๆแล้วก็คอยเตือนว่าอย่าพยายามเตือนว่าเอ้ยอย่าอย่าอย่าทิ้งอย่าเสียอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ
แต่บางทีมันมันห้ามไม่ได้เพราะมันซ้อมดึกไงครับกว่าจะกลับมาบ้านถึงบ้านก็เที่ยงคืนแล้วแล้วก็
อือฮึ
การบ้านก็ทำไม่ทันอะไรเงี้ยก็ส่งการบ้านไม่ทันไปถึงในห้องเรียนก็หลับ วิชาเรียนก็ฟุบฟุบหน้าหลับบนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยก็
แต่ถ้าเต้นแต่ถ้าเต้นเต็มที่
ก็มีคุณครูก็เอื้อมเหมือนกันแล้วตอนเย็นก็หูตาสว่างไปซ้อมเต้น สาม สี่ ห้า ชั่วโมงทั้งคืน
อือฮะอือฮะ
ก็ก็แลกกันเท่าที่ผมทำได้คือผมก็ประคอง
อือฮึ อือฮึ
การเรียนไปให้มันให้มันรอด นะผมก็เน้นมุ่งมุ่งเน้นไปที่การฝึกฝนการเต้นรำหาโอกาสต่างๆ เท่าที่ทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเรียกว่าทุ่มหมดตัว หมดใจ <laughs> ไปกับการเต้นรำมันมันรักเลยครับมันมันอยู่ในสายเลือดจริงๆผมผมได้ยินเสียงเพลงผมอยากจะเต้น
คือเราชอบคือเราชอบมาแล้ว อือฮึ อือฮึ